ครับ สวัสดีครับ มาเบิ่งทุเรียนหลังฝนตกนะครับ ใบสวยใบงามเนาะ จากทิ้งฝนถิ่มช่วงมานานครับ เกือบบ่รอด ได้ฝนก็สดชื่นนะครับ มีผึ้งจะใบกลางครับ ใบใหญ่ เขียวสวยงามครับ อายุ1 ปีครับนี่ ปลูกก็เอาต้น ประมาณ70-80 เซนครับมาปลูก ทุเรียนอีสาน ทางดินก็จะใส่ปุ๋ยคอกประจำครับ ก็จะมีไตรโคโดมาใส่ตลอดครับ ไตรโคโดมาบ่ให้ขาด ใส่ปุ๋ยคอกครับ อินทรีย์เคมีครับ เคยใส่เคมีครับ ใบไหม้ใบร่วงครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น อินทรีย์เคมีครับ ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกครับ แตกยอดใบใหญ่ ทางใบก็จะเป็นธาตุรองธาตุเสริมครับพ่นทางใบ ครับทุเรียนอายุ1 ปีกว่าๆนิดๆครับ ฝนถิ่มช่วงมาโดนครับ เกือบ ทั้งแดดแห้งครับ ใบจะบ่ค่อยเขียวแดดแห้งเกินไป อันนี้ก็ฝนเริ่มมาแล้ว ใบก็เริ่มงามครับ ใบสุดใหม่ครับ ถ้าเอาใบสุดใหม่ ดูแลใบสุดใหม่เอาครับ เขียวสวยงามใบเขียวอ่อนงามดีครับ ก็จะเอาฟางมาคลุมดิน คลุมหน้าดินบ่ให้มันระเหยออกครับ ขี้งัว ขี้งัวก็ใส่ ปัญหาเชื้อราก็ อาจบางช่วงก็จะมีแหน่ครับ แต่ว่า ใช้ไตรโคโดมาประจำมันก็จะบ่ค่อยมีเรื่องปัญหาเชื้อราครับ อาจจะมีปัญหาก็คือเรื่องสภาพอากาศครับ เพราะอยู่ภาคอีสาน แดดแรงแหน่ หนาวก็หนาวจัดแดดก็แดดจัดครับ ฝนก็ฝน คันว่าฝนก็ฝนคักฝนแหน่ บ่มีฝนก็บ่มีเลยครับ แต่ว่ารอบๆก็จะมีกล้วย ปลูกกล้วยปลูกหยังครับ ปลูกกล้วย ปลูกมะพร้าว เพื่อเป็นพืชพี่เลี้ยงบังแดดบังหยังแหน่ยามมื้อแลง ข้างตาครับต้น ใบชุดใหม่ก็ถือว่าใบใหญ่ขึ้นครับ จากใบน้อยๆครับ เริ่มใบใหญ่ขึ้นครับ หน้าฝนใบมันจะใหญ่ดีครับ นี่อันนี้ใบเก่า ใบใหม่ก็จะใหญ่ขึ้น สวยงามครับ ก็คือมันต้องแตกยอดแต่ง อันนี้ก็แต่งกิ่งก็คือกันครับ คันบ่แต่งมันก็นานแหน่ครับ เพื่อมันแตกยอดเร็ว เพื่อมันสิส่งสิยอด อย่างเดียวส่งไป ส่วนข้างในเราก็บ่ได้เอาไว้ครับ ตัดออก ตัดต่อ ครับ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ